สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่น โหมดใหม่ของ Free Fire นะครับ สอนวิธีรับคาตานะ รับมีดหัวตัดสุดแล เราจะมาสอนรับมีดหัวตัดสุดแลนะครับผม ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ถ้าชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์นะครับ มาเริ่มกันได้ ก่อนอื่นเราไปหาที่ที่ซอมบี้ จะตบเราไม่ได้นะครับ แนะนำในหลังคา บ้านหลังเนี้ย วันหนึ่ง ตอนนี้เราก็แอครอซอมบี้มานะก็ ที่สองทาง ด่านนี้เล่นแค่3เกมนะครับ แป๊บเดียวก็ได้แล้วหัวตัด ตัดสุดเลย เราก็ 5 คน แค่คนจะมาสู้ซอมบี้ได้ไง ตาม ตบ ตบ ไปไหน ชายเลย หมด ตาเจ้าแล้วชายได้ มือมันสั้น ชายได้ใหญ่ โอ้เน็ตวาร์ปอีก เท่าไหร่เน็ตปิงซะด้วย ตียากมากเลยเนี่ยเน็ตปิง แต่ไม่ยากหรอกเดี๋ยวตบ เรียบร้อย เหลือ3 คน ช่วยเพื่อนฆ่าดีกว่า ต้องให้เพื่อนเราวิ่งไปเยอะๆ เรา มีใครมาเลยอ่ะ มีคนมาล่อลูกปืนช่วยเนี่ย ก็ตายไปเลย แพ้ครับผม สถานการณ์แบบเมื่อกี้นะต้องให้เพื่อนมารวมตัวกันนะครับ เราถึงจะชนะตอนนี้ได้ ไม่งั้นเราวิ่งไปไม่รู้กี่ตัว ตอนนี้เราเป็นคนหรือซอมบี้เราขึ้นหลังคาไปแล้ว เนี่ยเราอย่าไปไว้ใจใครนะครับเดี๋ยวเขาเป็นซอมบี้บนหลังคาเราต้องปิดไว้กัน บอกแล้ว ถ้าเพื่อนเราจะเป็นซอมบี้ ยิงหัวรัวๆ ตอนนี้ซอมบี้ก็ไม่สามารถชนะเราได้นะ เพราะเราอยู่ครบ เป็นไง ไม่กล้ามาตัวนี้ โซนนี้โหด มันมาข้าเผาให้กระจุย ชนะใสๆ เล่นครบ6เกมก็ไปรับคาบอก เล่นครบ6เกม เราไปรับมีดหัวตัด เรามารับมีดหัวตัดตรงนี้นะครับ โหดใหม่สุดมัน ปังทุกสมรภูมิ เดียว นะครับนี่นะครับใครอยากได้ไปเล่น เอานะครับผม ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
From the warehouse to the rave spot.